เลือกร้านตัดเลนส์ progressive อย่างไร ให้ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้กลางมีคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เลือกร้านที่มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวัดสายตา หรือสำคัญนะคะ ที่สุดก็คือผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับตัวเลนส์ progressive lens โดยตรงนะคะสำหรับร้านหมอแว่นตาเนี่ยเราก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการวัดสายตา ซึ่งมีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีรวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเลนส์ progressive โดยตรงนะคะ เลือกร้านที่มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ข้อที่สองนะคะ เราต้องลองดูสิคะว่าเครื่องมือเครื่องไม้ของร้านเนี่ยของเขาเนี่ยทันสมัยรองรับกับการตัด progressive lens ของเราหรือเปล่า สำหรับข้อที่สามนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ถือว่าสำคัญมากๆ ในการที่เราจะตัดเลนส์ progressive เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องได้ทดลองเลนส์ก่อนนะคะ ว่าเราสามารถใช้โครงสร้างไหนได้เหมาะสมที่สุด ซึ่ง progressive lens เนี่ยถ้าจะใช้งานได้ดีนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องราคาสูง แต่ว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาที่ร้านหมอแว่นตาเนี่ยเรามีเลนส์ progressive ทดลองให้กับลูกค้าหลากหลายโครงสร้าง ดังนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้าได้ตัดเลนส์ progressive แล้วเนี่ยได้ทดลองของจริงก็จะสามารถนำไปใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็ได้เต็มประสิทธิภาพตามที่คุณลูกค้าต้องการ หรือใครที่มีคำถามข้อสงสัยนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ร้านหมอแว่นตานะคะ เรายินดีให้คำแนะนำค่ะ